นะครับ นี่เราจะมาแต่งรถกันนั่นก็คือรถ ลืมชื่อรถแต่อันนี้นะอยู่บนหัวแล้วแหละตรงนี้แบบ แต่งรถยังไงให้ฟุ่มเฟือยมาดูกันเลย แต่งตามก็ได้นะแต่ว่าต้องมีประมาณ13 ล้านขึ้นไปนะถึงจะแต่งได้แต่งถ้วยแต่งได้นะ แต่งยังไงเท่นะนี่เลยนะฮะแล้วแป๊บนึงนะแต่งไหนดี แล้วช่วยผมเลือกหน่อยสิ ปุ๊บต้องเปลี่ยนชุดแต่งไหมเนี่ยทุกคน body kit เหรอเอา body kit ก็ได้ เจ้าคันนี้ผมเคยแต่งไปแล้วนี่หว่า อย่างนี้นะฮะ ขั้นต่อไปนะไปซื้อสีนะฮะสีขาวอย่างนี้นะฮะไว้อย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราจะมาใส่ลาย custom นะนี่นะ ก็ไปใส่ของส่วนในนี้นะฮะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่น่าซื้อเยอะเลยอะซื้อทุกอันนะ คืออันนี้ผมซื้อทุกอันนะ ชุดแต่งก็ได้ซื้อทุกอัน มาดูกันที่ล้อนะเราจะพร้อมใส่อันนี้นะสุ่มได้นะอย่ามาหาซื้อนะ แล้วเครื่องนะ6 ล้านนะใส่ไปเลย นี่อยู่ได้ประมาณนี้นะฮะส่วนละไอ้นี่เนี่ยผมจูนไว้ล่วงหน้านะ แล้วก็ซื้อเทอร์โบนะฮะ ใส่10 ล้านลงไปนะฮะ แล้วก็ยัด ไนตรัสนะฮะลงไปนะฮะนี่จะเป็น R1 ใช่ไหมก็มาใส่เจ้านี่ไปนะเป็น R1 อยู่ก็มาใส่ยางเป็นสีแดง แล้วก็แม็กนี่ก็จะเป็นสีไอ้ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่แบบ เบรกก็จะเป็นสีแดงนะเรียกได้ว่าล้อแดงนะฮะแล้วก็ ท่อแพงท่อนะฮะก็เป็น R2 แล้วก็ อินเตอร์นะก็จะเป็นนี่ X แล้วนะ ลูกสูบนะ แล้วก็ กล่อง ECU นะอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็เจ้า นี่ นะฮะจะกลายเป็นรถที่แรงโคตรเลยนะโคตรแรงนี่ไม่ได้โม้นะ ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็จะมาลองขับดูได้เลย ติดไฟฟ้านะ เห็นมีคันก็เห็น ก็คือเขาซิ่งไปถึงแสนนะ ซิ่งไปถึง3,000 กว่านะ3,000 แบบกว่า แล้วผมลองทำนะก็ลองดูได้นะลงทุนก็1 ล้านนะ ฟุ่มเฟือยมีตังค์ มี10 ล้านเนี่ยนะถ้าผมใส่อันแพงอันนี้คือปกตินะ ถ้าไม่ใส่เนี่ย แล้ว แต่ไออันสำคัญสุดเนี่ยเป็นเทอร์โบแล้วก็ไอนี่นะฮะ เทอร์โบก็อันนั้นแล้วก็น่าจะเป็นอินเตอร์อีกนั่นแหละสามอย่างนั้นสำคัญสุดนะแล้วก็อันนี้ไม่ต้องสำคัญมากเลยก็ได้ อันนี้ไม่สำคัญเลยซ้ำถ้าคุณจูนกีแบบนี้นะครับ นี่ใครจะจูนตามก็จูนนะจูนที่โคตรแรง เดี๋ยวผมอันนี้ปรับหยุดคลิปแล้วก็ไปดูก่อนได้นะฮะแล้วผมจะไปจุดได้ ให้เวลาปรับตามนะฮะ โอเคนะได้เวลาเราไปแข่งกันเลยนะเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าใครมาดูเมื่อกี้ไม่ทันนะฮะให้หยุดคลิปไปดูที่หลังได้ ก็ไปลงทัวร์นาเมนต์กันเลยไม่กลัวนะทัวร์นาเมนต์ ก็บอกว่ารถมันแรงนะถ้าไม่แรงก็ฟาร์มได้ ยาวๆเลย เกียร์ คุณเจอย่างเงี้ย เสียงเครื่องแบบ ถ้าอยากเอ็นจอดการออกเสียงนะคือจะแรงมาก นี่ครับจูนเกียร์แบบที่ผมบอกนะครับมันก็จะแรงอย่างนี้เลย ได้เวลาฝึกอย่างนี้เลยฮะ ตอนนี้เรามาสนใจอยู่นะ ต่อไปนะรอบ semi-final แล้ว คือกระบาดเลยโอ้เช็ด ไม่ผ่านมา5 นาทีนะ ผมรู้สึกโคตรชินกับการใช้ GTR ผมบอกว่าผมชินกับ GTR มากเลย ไม่ดีเราใช้แต่ GTR โอ้เช็ดโอ้เฮียแล้วไงล่ะ ออกตัวก่อนจะผ่านให้มาถึง รอบ semi-final ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วลงทัวร์นาเมนต์แบบว่าแพ้ไปแล้วก็ไปแล้วกันนะ